โรงเรียน chalermPhraKiat หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ หก ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก บนพื้นที่ สิบ ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา โดยนายสายัณห์ มั่นเหมาะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางใหญ่เรียลเอสเตท จำกัด เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาสเทิดพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระชนมายุครบ สามสิบหก พรรษา โดยมีนายสมชาย ศรีเพชร เป็นผู้บริหารคนแรกของโรงเรียน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน คือ ตราสัญลักษณ์งาน chalermPhraKiat สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา สีประจำโรงเรียน คือ ฟ้า ม่วง คำขวัญประจำโรงเรียน รอบรู้วิชาการ สร้างสรรค์กิจกรรม คุณธรรมนำชีวิต วิสัยทัศน์ โรงเรียน chalermPhraKiat หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เป็นโรงเรียนยอดนิยมของจังหวัดนนทบุรี สร้างเสริมความรู้ คุณธรรม จริยธรรมผู้เรียน ด้วยกระบวนการลูกเสือ ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาชาติ และมีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียน chalermPhraKiat หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และเปิดการสอนห้องเรียนพิเศษด้านภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดย นางสาวสุกัญญา พึ่งรุ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางหัตถยา สงวนพงศ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายสำเริงยิ้มดี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก คน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้จัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้วยกลยุทธ์ ห้า กลยุทธ์ ดังนี้ กลยุทธ์ที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรการศึกษาทุกระดับ โดยเน้นการพัฒนาผู้เรียนใน สาม ด้าน คือ ด้านความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะของผู้เรียน ป หนึ่ง ถึง ป สาม สามารถอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย ป สี่ ถึง ป หก อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย มีคุณลักษณะตามหลักสูตร รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ ด้านการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความสามารถ ทักษะ และคุณลักษณะที่เป็นจุดเน้น พร้อมทั้งผลักดัน ส่งเสริมให้ครูผู้สอน ออกแบบและจัดการการเรียนรู้ ตามความถนัด ความสนใจ เต็มศักยภาพของผู้เรียน พึงจัดให้เชื่อมโยงกับวิถีชีวิต เน้นการปฏิบัติจริง ทั้งในและนอกห้องเรียน ใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสนุกกับการเรียน แสวงหาความร่วมมือจากชุมชน จัดแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาร่วมในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ ตลอดจนกำกับดูแลนิเทศ การจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ด้านการวัดผลและประเมินผล ครูทุกคนวัดผลและประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามจุดเน้น ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เน้นการประเมินสภาพจริง กลยุทธ์ที่สอง ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยยึดหลักกระบวนการการลูกเสือ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้สอดแทรกการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ในทุกกลุ่มสาระ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดจิตสำนึกที่ดี ในการประพฤติปฏิบัติตน ให้อยู่บนแปดคุณธรรมพื้นฐาน ดังนี้ ความขยัน กิจกรรมวันสัปดาห์ห้องสมุด ได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนยอดนักอ่านเป็นประจำทุกปี ความประหยัด ได้ดำเนินการโครงการธนาคารโรงเรียน ทั้งนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนทำสมุดบัญชี แสดงรายรับรายจ่ายของตนเอง ความซื่อสัตย์ได้ดำเนินการส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งการแสดงออกทางกาย วาจา และใจ โรงเรียนจะมีการบันทึกลงในสมุดทำความดี ความมีวินัย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมระเบียบวินัย เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้มีระเบียบวินัย เช่น โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม การอบรมผู้นำนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนต่อไป มีความสุภาพ ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีกิริยามารยาทเรียบร้อย ดีงาม ตามวัฒนธรรมของสังคมไทย เช่น การอบรมมารยาทไทยให้กับนักเรียน การจัดการประกวดมารยาทไทย ความสะอาด ได้ดำเนินการกิจกรรม ห้า ส เพื่อให้นักเรียนรู้จักฝึกการรักษาความสะอาดภายในห้องเรียน และบริเวณรอบๆโรงเรียน โดยมอบหมายให้นักเรียนในแต่ละห้องมีเขตพื้นที่รับผิดชอบในการดูแลรักษาความสะอาด ความสามัคคี ได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามัคคีให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การแข่งขันกีฬาสีภายใน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ความมีน้ำใจ โรงเรียนมีนโยบายปลูกฝังความมีน้ำใจให้เกิดแก่ตัวนักเรียนทุกคน จัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อน ครู และโรงเรียนในโอกาสต่างๆ กลยุทธ์ที่สาม ส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และขยายโอกาสด้านการศึกษา โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นของการเรียนรู้ ด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น หลักสูตรท้องถิ่น สุดยอดธุรกิจชุมชน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะและกระบวนการในการคิด การวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา มีความใฝ่รู้ สามารถสร้างกระบวนการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และมีความสามารถใช้ความรู้ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม มีแหล่งเรียนรู้ที่เพียงพอ หลากหลาย กลยุทธ์ที่สี่ พัฒนาครูและบุคลากรทั้งระบบ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อพัฒนาองค์ความรู้และสมรรถนะของครู ผ่านการปฏิบัติจริงและการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง หรือใช้สื่อเทคโนโลยี ส่งเสริมระบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร กลยุทธ์ที่ห้า สร้างองค์กรให้เข้มแข็ง มีคุณภาพตามแนวทางการกระจายอำนาจบนหลักธรรมาภิบาล ด้วยการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีระบบและกลไก การบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อป้องกันคุณภาพ เฉลิมโมเดล ด้วยความตั้งมั่นของท่านผู้อำนวยการสุกัญญาพึ่งรุ่ง โดยการบริหารแบบ เข้าใจ เข้าถึง จึงพัฒนา ส่งผลให้องค์กรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพตามแนวทางการกระจายอำนาจบนหลักธรรมาภิบาล และทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษา
เกียรติเกิกฟ้าคือสัญญายิ่งใหญ่ เฉลิมก้าวไปด้วยใจที่สุดเบิกบาน ทุกคนก้าวเดินเทิดเพลินสำราญ ด้วยอุดมการณ์มุ่งสืบสานความดี ช่ออินทนิลไม่เคยสิ้นสีม่วง พวกเราทั้งปวงนั้นไม่เคยสิ้นศักดิ์ศรีเฉลิมรื่นรมใต้ร่มบารมี สร้างสามัคคีด้วย